สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM Cactus นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเด็ดหน่อ Gymno ด่างไม้เมล็ดนะครับ เอาไปชำรากกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเด็ดหน่อกันเลยนะครับ นี่เราก็จะเด็ดต้นไหนก่อนดีนะ เดี๋ยวผมดูก่อนต้นนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะเลือกเด็ดหน่อ ใหญ่ๆนะครับ นี่ อันนี้ก็ประมาณ2เซนนะครับ นี่นะครับ ที่เหลือก็จะปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับรอให้เขาโต ต่อมาก็หน่อนี้ แล้วก็หน่อนี้นะครับ นี่ หน่อนี้ไม่ค่อยด่างแต่เอาไปก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็มาต้นนี้ ต้นนี้หน่อเยอะ นี่ครับ เดี๋ยวคัดมาแต่หน่อใหญ่ๆ2เซนนะครับ2เซน แล้วก็ตรงนี้ นี่แล้วก็ไปต้นนี้ครับลายสวย ชมพูนะครับ เราก็เด็ดเลยนะครับนี่ หน่อนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะเอาเลยแล้วกันน่าจะ 1.5 เซนได้นะ แล้วก็หน่อนี้ เห็นเนาะ สวยๆเลยนะครับแม่ก็สวยมากเนาะถ้าเกิดทำจำนวนได้เนาะเดี๋ยวค่อยแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องลองชำดูก่อนว่าจะติดไหมถ้าไม่ติดก็ไม่ได้แบ่งนะครับ แต่ว่าต้นนี้สวยมากนะครับ ลายสวยดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองเด็ดกันนะครับ นี่นะครับ หน่อใหญ่ทั้งนั้น ผมก็เด็ดมั่วๆไปเลยนะครับเอาไปรวมกันนะครับตอนชำก็ไม่รู้ว่าต้นไหนลูกอะไรนะครับจริงๆก็ควรแยกนะ แต่ผมก็ ไม่ได้เตรียมแยกไว้ เขาเรียกว่าไม่เตรียมอุปกรณ์แยกเท่าไหร่ ก็ใส่รวมกันไปเลยนะครับแต่จริงๆก็ควรแยกนะครับท่านใดเห็นก็บอกเดี๋ยวจะจำลูกกับแม่ไม่ได้เอานะ <laughs> ต่อมาต้นนี้นะครับ นี่ ต้นนี้ลายอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ก็เด็ดไปก่อน มีอีก นี่นะครับ พอได้นะครับ ต่อมา ต้นนี้แล้วกันนะครับต้นนี้ก็ เกือบจะสวยแต่ก็ไม่เท่าไหร่ นี่ หน่อด่างไม่ครบด้วยนะครับ อันนี้ก็ด่างไม่ครบนะครับ เด็ดไปก่อน ถ้าหน่อหัวสีอย่างนี้ แต่ว่า อันนี้เอาไปช้ำก่อนยังได้อยู่ อย่างนี้ก็ทิ้งดีกว่านะทิ้ง นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเด็ดต้นนี้กันนะครับ นี่ ปั๊บ ปั๊บนะ ได้เพียบเลย นี่ หน่อเขาก็จะมีด่างซึมๆเนาะเขาจะเป็นด่างลาย invert นะครับ ต่อมาต้นไหนดีครับต้นนี้แล้วกัน อันนี้ก็ด่างจะคล้ายๆแบบ สี orange นะครับ ผมลองเด็ดดูนะครับ นี่ หน่อค่อนข้างจะเป็นฟอร์มใหญ่นะ โคนนี้ นี่นะครับ ได้สี่หน่อ แล้วก็มีต้นนี้แล้วกันต้นนี้ ก็พอได้นะยังไม่ค่อย ว้าวเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอานะ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้หน่อไม่มีด่างอันนี้ก็คือจะทิ้งนะครับจะทิ้ง ก็จะเลือกแต่หน่อ ด่างๆนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปเด็ดต้นสวยอีกสักต้นหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปชำกัน มาตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับ นี่ สวยมากนะครับ ด่างครับ สีเหลืองอมเขียว นะครับเขียวอมเหลือง นะ ทรงแป้นด้วยนะครับแต่หนามยาวเสียงเดียว ถ้าหนามสั้นก็จะดีครับนะผมเด็ดเลยแล้วกัน นี่นะครับ อย่างไอ้ที่ผมชำไว้เนี่ยออกรากแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือชำปักทิ้งไว้เล่นๆข้างกระถางนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีรากแล้ว เนี่ยตอนนี้มีรากแล้วนะครับ แต่ว่าด่างมาไม่ครบนะครับ นี่นะครับ ต้นที่บอกว่าออกราก ตอนนี้ก็ออก เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้ดู นี่นะ ตอนแรกว่าจะไม่ถอน ลองถอนออกมาดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออีกสักต้นหนึ่ง ต้นนี้แล้วกัน ข้างๆกัน อันนี้จะเป็นลาย invert แบบลายชัดมากนะครับ ลายชัด ผมก็ปักหน่อเขาไปด้วยเนาะ เราถอนต้นที่ ใหญ่ๆ หน่อใหญ่ออก นี่นะครับ หน่อก็ด่างสวยมาก อันนี้ก็คือชำไว้ ส่วนอันเนี้ยที่แห้งๆเนี่ย ไม่ติดนะครับ ยังไม่ติด ลองเช็คดู กำลังแทงรากนะครับ กำลังแทงราก ส่วนที่เต่งๆก็คือติดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ชำหน่อกันนะครับ ที่เราเด็ดมาทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชำลงดินกันเลยนะครับ ก็จะมีถาด ชำแบบนี้นะครับ ถาดดิน แล้วก็จะมีแบบที่ผมชำไปแล้วบ้างเนาะเนี่ยอันนี้คือทดลองก่อนนะครับ แต่ก็เหี่ยวแล้ว เดี๋ยวก็คงแทงรากนะครับเนี่ย ชำไปประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะครับ ยังไม่ออกรากเลย เดี๋ยวน่าจะแทงรากเร็วๆนี้นะครับ รอก่อน โอเคนะครับ อันนี้ ผมก็จะเริ่มชำให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นดินปลูกแคคตัสปกติเลยนะครับ เพื่อนๆเด็ดมา แล้วถ้าทายาเร่งรากก่อนก็ได้เนาะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดผมจะไม่ค่อยได้ทา เขาจะออกรากง่ายนะครับ แล้วก็ปักลงไปในดิน นะครับ แล้วก็เว้น ห่างสักหน่อยนึงนะครับ ให้เขามีพื้นที่เจริญเติบโตนะครับ เวลาเขาแทงรากแล้ว นี่นะครับ แล้วก็แทงจิ้มลงไปเรื่อยๆ ดินก็จะนุ่มนะครับ เพราะว่าผมรดน้ำไปก่อน ผมรดน้ำไปแล้วนะครับ ดินเขาจะชื้นๆนุ่มๆ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ แต่ถามว่าดินไม่ต้องเปียกน้ำก็ได้ ดินแห้งๆก็ช้ำได้นะครับ กดเบาๆนะครับ นี่ก็จะชำแบบนี้ พอชำแล้วแล้วก็ จะเอาไว้แบบนี้แหละนะครับ ไม่ได้ไประบบปิดอะไรนะครับก็คอยรดน้ำเอานะครับ2 วันครั้งนะครับ ถ้าโรยหินให้เขาด้วยเนาะก็ดีโรยหินหน้าดินนะครับเพื่อจะเก็บความชื้นในดินนะครับ ก็ทำให้เขาออกรากง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะออกรากง่ายด้วยอยู่แล้วไม้มันเล็กนะครับ ไม่ต้องเข้าระบบปิดอะไรนะครับชำแบบเปิดอย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้มีรากแล้วตอนนี้ก็มีรากแล้วชำไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะชำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปักลงไปในดินแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ จะเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะโรยหินเนาะโรยหินให้ น้องๆที่เพิ่งชำหน่อใหม่นะครับเพื่อกักเก็บความชื้นนะครับ ก็โรยโรยโรยเลย หน้าไม้อาจจะเลอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอเรารดน้ำก็จะหายนะครับ เราก็โรยหินให้น้องๆเขานะครับ โอเคนะครับก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวผม รดน้ำให้ดูดีกว่า ว่าจะหายไหมนะครับ นี่นะครับเราก็ฉีด น้ำเขาก็จะล้างหน้าไม้ได้นะครับเนี่ย ตรงนี้จมหินไปแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็โตนะครับ เขาอยู่ใต้หิน เดี๋ยวลารากเขาออกแล้วเขาโตขึ้นมานะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนี่ยเราก็วางทิ้งไว้แบบนี้ก็สัก2 เดือนนะครับเขาก็จะแตกราก แทงรากแล้วเขาก็จะแบบหากินด้วยตัวเองได้เนาะรากเขาจะยาวนะครับ โอเคถ้า ติดแล้วยังไงเดี๋ยวมาทำคลิปอัปเดตให้ชมนะครับวันนี้ก็พาช้ำหน่อเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆทำช้ำอย่างผมเสร็จแล้วก็วางไว้แบบนี้นะแบบนี้แล้วก็รดน้ำ2วันครั้งนะครับ2วันครั้งวางไว้ก็คือวางไว้ในโรงเรือนให้โดนแดดทั้งวันไปเลยนะครับ โอเควันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวมาทำคลิปอัปเดตให้ชมนะครับขออนุญาตฝากร้านค้าของเรานะครับร้านค้า ก็จะเป็นร้านค้า ขายกระบองเพชรนะครับทาง Shopee ลาซาด้า นะครับก็ มีทั้งหมด4ร้านด้วยกันนะครับผม ทำร้านไว้4ร้านนะครับท่านใดสนใจลองเข้าไปชมนะครับสินค้าได้เลยนะครับมีของสวยๆงามๆนะครับเมล็ดก็มีนะครับต้นกระบองเพชร Gymno ก็มีนะครับแมมมิตาเลียก็มีนะครับลองเข้าไปชมกันได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ